มาดูกันที่อุตสาหกรรมยานยนต์กันบ้างนะคะ ล่าสุดนะคะ MG ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ชั้นนำจากประเทศอังกฤษนะคะ ได้ทำพิธีเปิดโรงงานแห่งใหม่ในประเทศไทยค่ะ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์ที่เป็นพวงมาลัยขวา เพื่อจำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปอย่างทั่วโลก ติดตามความน่าสนใจได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ MG แบรนด์รถยนต์ชั้นนำจากประเทศอังกฤษ จัดพิธีเปิดโรงงานแห่งใหม่ของบริษัท SAIC Motor CP จำกัด โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณธนากรเสรีบุรี รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยมิสเตอร์เฉินหง ประธานกรรมการบริหารเซี่ยงไฮ้ออโตโมทีฟอินดัสทรีคอร์ปอเรชั่นหรือ SAIC และดร.อัชกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ มาร่วมแสดงความยินดีในพิธีสำคัญดังกล่าว โรงงานผลิตรถยนต์ MG แห่งใหม่จะถูกก่อสร้างบนที่ดินจำนวน 437.5 ไร่ ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ด 2 จังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวารุ่นต่างๆ ภายใต้แบรนด์ MG สำหรับผลิตและจำหน่ายภายในประเทศไทย และเพื่อการส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก โรงงานผลิตรถยนต์ MG แห่งใหม่นี้นับเป็นก้าวย่างทางธุรกิจที่สำคัญอย่างยิ่งของ MG ในประเทศไทย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ MG ที่ต้องการดำเนินธุรกิจรถยนต์ในประเทศไทยอย่างจริงจัง พร้อมมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ และก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของประเทศไทย Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน